วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว Google Chromecast กันนะครับผม ตัว Google Chromecast มันก็คือตัว ส่งสัญญาณให้กับตัวจอ monitor เพื่อฉาย ขึ้นบนจอนั่นเองครับ โดยมีตัว Google Chromecast เป็นตัวกลาง ในการส่ง ไอ้ที่ส่งไปเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆลิงก์ครับผม เหมือนเราส่งลิงก์ไปให้กับตัว Google Chromecast ตัวนี้ ในการเปิดคอนเทนต์ต่างๆที่เราส่งไป ถึงแม้ว่าเราจะปิดโทรศัพท์ก็ตาม ตัววิดีโอนั้นๆที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ นะครับผม นี่คือข้อดีของ ตัว Chromecast ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่า เขาให้อะไรมาบ้าง อ่า เปิดมาเราก็จะเจอตัว Google Chromecast ก่อนเลยนะครับผม ก็จะเป็นตัวเล็กๆครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นอ๋อ เอช ดี เอ็ม ไอ ในการเสียบตัวจอ monitor ที่เราจะส่งภาพไปนะครับผม ข้างในกล่องที่เหลือ ก็จะมี อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่เขาให้นี้เป็น ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี เอ และอีกข้างก็จะเป็น Micro ยู เอส บี ครับ เอาไว้เสียบ ตัวจ่ายไฟ ให้กับตัว Google Chromecast นี่ครับ กับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ซึ่งถ้าตัว monitor ของเราอะครับผมมี ยู เอส บี อยู่แล้ว เราก็แค่เอาตัว ยู เอส บี Type A เนี่ยไปเสียบเข้ากับตัว monitor นั้นๆ หรือโปรเจคเตอร์ได้เลยครับผม ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียบตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟนี้อีกทีหนึ่ง อีกอัน ก็จะเป็นคู่มือเริ่มต้น การใช้งาน โอเค ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ